น้ำใส เด็กชายวัย9 ขวบ กำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ที่บ้าน เขาเปิดเว็บเพื่อหาข้อมูลทำการบ้าน ขณะค้นหาข้อมูล น้ำใสเจอเว็บไซต์หนึ่งที่ดูน่าสนใจ แม้จะไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เขาคลิกเข้าไปโดยไม่ลังเล ทันใดนั้น หน้าจอเต็มไปด้วยโฆษณาแปลกๆ เมาส์ค้าง และเครื่องรีสตาร์ทเอง น้ำใสตกใจมาก คุณพ่อเดินเข้ามา เห็นอาการผิดปกติของคอมพิวเตอร์ จึงอธิบายให้น้ำใสรู้ถึงอันตรายของการคลิกลิงก์แปลกๆ
การกดเข้าไปในลิงก์ที่เราไม่รู้จักอาจจะนำไปสู่การขโมยข้อมูลส่วนตัว การดูดเงินในบัญชี หรือทำให้อุปกรณ์ของเราติดไวรัสได้อีกด้วย
คุณพ่อช่วยล้างไวรัสออกจากเครื่องและติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส น้ำใสเข้าใจแล้วว่าเขาต้องระมัดระวังมากขึ้น น้ำใสยิ้มและสัญญาว่าจะใช้คอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัย ไม่คลิกลิงก์ที่ไม่รู้จักอีกต่อไป